รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย Audio Jungle. Audio Jungle. สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการวอยเสียงประชาชนกันเช่นเคยนะคะ เมื่อเร็วๆนี้ค่ะเราได้ติดตามกรมชลประทานซึ่งได้จัดกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจรที่จังหวัดเพชรบุรีโดยได้พาสื่อมวลชนหลายสำนักลงพื้นที่ไปติดตามโครงการจัดทําแบบจําลองคณิตศาสตร์นิเวศวิทยาทางทะเลและผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการบรรเทาอุทกภัยลุ่มน้ําเพชรบุรีตอนล่างสําหรับบรรยากาศของกิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันค่ะ เริ่มต้นเรามาฟังการสรุปผลการศึกษาของโครงการที่ห้องประชุมโครงการชนรประทานจังหวัดเพชรบุรีโดยมีนายสมเกียจแจ่มจันทร์ผู้อำนวยการโครงการชลรประทานเพชรบุรีได้ให้เกียรติเล่าถึงผลการศึกษาโครงการนี้ให้สื่อมวลชนได้รับทราบก่อนจะลงพื้นที่ไปยังบริเวณคลองระบายน้ำดีหนึ่งและดีเก้าซึ่งนายเฉลิมเกียรติคงวิเชียนวดัดท่านรองอธิบดีกรมชลประทานได้พาสื่อมวลชนไปดูพื้นที่จริง ที่จะมีการปรับปรุงคลองระบายน้ำพร้อมได้อธิบายรายละเอียดให้กับสื่อมวลชนได้ฟังในแต่ละจุดนะคะสำหรับจังหวัดเพชรบุรีจะประสบเหตุอุทกภัยเป็นประจำทุกปีส่งผลให้ประชาชนเกษตรกรได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักโดยกรมชลประทานได้ดำเนินโครงการจัดทำแบบจำลองคณิตศาสตร์นิเวศวิทยาทางทะเลและผลกระทบสิ่งแวดล้อมเพื่อแก้ไขและบรรเทาอุทกภัยพื้นที่น้ำท่วมลุ่มแม่น้ำเพชรบุรีตอนล่าง ในเขตอำเภอท่ายางอ,อบ้านลาดอเภอชะอําอเมืองเพชรบุรีอเภอเขาย้อยและอเภอบ้านแหลมโดยมีแผนการระบายน้ำออกสู่ทะเลเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้แก่การระบายน้ำแม่น้ำเพชรบุรีออกสู่ทะเลตามธรรมชาติการพัฒนาปรับปรุงคลองระบายน้ำในพื้นที่ดี D9 ดีและดี8โดยการออกแบบไปตามคลองธรรมชาติเดิม ซึ่งในครั้งนี้สื่อมวลชนได้ลงพื้นที่เป็นใน2จุดในพื้นที่การปรับปรุงคลองระบายน้ํดี1และในส่วนของการปรับปรุงคลองระบายน้ํดี9จะสามารถระบายน้ําได้จํานวน100ลูกบา์เมตรต่อวินาทีซึ่งในจุดนี้นะคะมีการก่อสร้างและใช้งานแล้วค่ะอย่างไรก็ตามการเร่งระบายน้ําออกสู่ทะเลเพื่อป้องกันบรรเทาปัญหาอุทกภัยอาจจะส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมชายฝั่งระบบนิเวศและการไหลวนของกระแสน้ํา กรมชลประทานจึงได้ว่าจ้างมหาวิทยาลัยสงขลานครินด์ดำเนินการศึกษาแบบจำลองทางคณิตศาสตร์นิเวศวิทยาทางทะเลและผลกระทบสิ่งแวดล้อมเพื่อให้การดำเนินโครงการระบายน้ำในพื้นที่ชลประทานออกสู่ทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพและไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยรอบหรือส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดและจะต้องเป็นที่ยอมรับของชุมชนในพื้นที่โดยผ่านกระบวนการการมีส่วนร่วมของชุมชน และหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างไรก็ตามการเร่งระบายน้ําออกสู่ทะเลเพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยดังกล่าวอาจจะส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมชายฝั่งระบบนิเวศและการไหลวนของกระแสน้ํากรมชลประทานจึงได้ว่าจ้างที่ปรึกษาเพื่อจัดทํารายงานโครงการศึกษาจัดทําแบบจําลองคณิตศาสตร์นิเวศวิทยาทางทะเลและผลกระทบสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ดำเนินโครงการในพื้นที่ชลประทานออกสู่ทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เรามาที่จังหวัดเพชรบุรีมาเพื่อเราช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องอุทกภัยของพี่น้องชาวเพชรถือว่าทุกทุกอำเภอนะครับสรุปว่าที่ที่เรามาดําเนินการเนี่ยเราต้องมองในการแก้ปัญหาระ,ะยะยาวนะครับเราก็จะใชะ้หลายรูปแบบนะครับรูปแบบแรกเราจะการจัดการน้ําในอ่างเก็บน้ําของเรานะครับเรามีอ่างเก็บน้ําแก่งกระจานห้วยผาก แล้วก็แม่ประจนอันนึ่งมาจากพะมรีเนี่ยสามอ่างเนี่ยจะเป็นน้ําต้นทุนที่จะ,ะช่วยบรรเทาเรื่องของอุทกภัยได้ด้วยแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาไัยแล้งไว้ได้ด้วยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูเรื่องศักยภาพก่อนนะครับว่าปฏิจภาพที่เราจะระบายน้ําได้เนี่ยตั้งจากแม่น้ําเพชรบุรีเป็นแม่น้ําหลักที่จะต้องผ่านมาจากข้างบนบนเขาเราแล้วก็ทะลุออกไปทางทะเล เผ่านใจกลางเมืองเพชรแล้วก็ผ่านหลายอำเภอนะครับเช่นอำเภอท่ายางอำเภอบ้านลาดแล้วก็อำเภอบ้านแหลมเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นตวเนี้เส้นทางของแม่น้ําเพชรเนี่ยเนื่องจากว่าอาจจะมีชุมชนมีพี่น้องประชาชนอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับวันนี้การพัฒนาการแก้ปัญหาด้วยการขุดลอกหรือขยายคลองแม่น้ําเพชรเนี่ยอาจจะทําได้ไม่ไม่เต็มศักยภาพนะครับก็สรุปว่าเรามีการขุดลอกตัวแม่น้ําเพชรด้วยเป็นบางส่วน แต่เราทําได้เต็มที่ก็สามารถระบายน้ําได้ประมาณ150ลูกบา์เมตรต่อวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาอีกส่วนหนึ่งนะครับอีกทางหนึ่งก็คือใช้คลองระบายน้ําที่มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นคลองระบายน้ําที่อาจจะแคบไม่ลึกนะครับเอางอ่ายๆงี้นะครับเราก็มาดูที่คลอ,องหลัก3เส้นนะครับคลองระบายน้ํดี1 8 D9 ดีแล้วก็ดีหนะครับ3คลองนี้จะสามารถพัฒนาได้ก็คือ ในหลักคิดก็คือจะขยายคลองให้กว้างขึ้นแล้วก็ลึกให้มากขึ้นคราวนี้สามเส้นนี้ก็มีตัวเลขที่มีทางผลจำลองทางคณิตศาสตร์เป็นต้นจากการศึกษามาเป็นบางต้นโดยกรมโยธาธานเราเองนะครับ,บนนก็มีตัวเลขพอประมาณที่จะใช้การจัดการได้อยู่ที่ลันเมตรหนึ่งรลูกบาทเมตรแล้วก็ประมาณทัสามร้อยห้าสิบลูกบาทเมตรโดยจะทำทั้งสามเส้นนี้ คู่กับแม่น้าเพชรบุรีนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่รประมาณ750ลูกบาทเมตรหรือ800ลูกบาทเมตรนะครับโดยส่วนหนึ่งเนี่ยจะถ้าน้ำมาผ่านเขื่อนเพชรอยู่ประมาณนี้ย700หรือ800ลูกบาทเมตรต่อวินาทีก็จะจัดการทั้ง3เส้นเรามาดูในส่วนของดีดีเก้านะครับดีเก้าเนี่ยมีอยู่ปีหนึ่งก็จะอยู่แล้วการดีเก้าจเริ่มดำเนินมาอทอดพระเนตรนะครับตรงตรงจุดดีเก้าโดยตรงเลยนะครับ พอจุดดี9ก้าจะมีถนนที่ลดระดับลงเพื่อให้น้ำเนี่ยผ่านผ่านได้ด้วยแต่น้ําเค็มเข้าจะเข้าไม่ได้นะครับก็ถือว่าพระองค์ท่านได้ให้แนวทางพระบดีไว้เป็นเบืบ้อง,งต้นแล้วกันนะครับท่านนี้ก็คือคลองดี9ก้าเนี่ยกว่านี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่น้องประชาชนนะครับให้ดําเนินการพัฒนาตั้งแต่ต้นคลองมาแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมาเข้าสู่ออกทะเล นะครับที่ที่น้องขนานอยู่ตรงเนี้ยก็เราก็เห็นถึงผลกระทบนะครับกับพี่น้องชาวประมงนะครับยังมีท่าเรือมีเรือจอดอยู่นะครับทั้งพี่น้องท่านท่านผู้นำท่านนายกท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้นำชุมชนก็ให้ข้อมูลว่า,อ,าอยากให้แก้ปัญหานี้ด้วยนะครับเวลาน้ําที่ระบายออกมาจะหลัก50รอลูกบาศก์เมตรหรือ100ร้อยลูกบาศก์เมตรเวลามาแล้วเนี่ยเรืออยู่ไม่ได้เรือก็จะพลิกคว่ำนะครับชาวบ้านก็กระทบ น้ำก็จะกระชอเข้าบ้านเข้าสวนเขาเดือดร้อนนะครับเ่นนี้ตรงนี้วิธีแก้ปัญหาในส่วนหนึ่งก็รับข้อเสนอมานะครับก็จะปรับปรุงท่าเรือนะครับให้มีความกว้างแล้วก็อยู่อยู่อีกเส้นทางหนึ่งแล้วก็จะพูดง่ายจะขยายเส้นทางน้ําออกทะเลอีกเส้นหนึ่งนะครับให้เป็น2เส้นซึ่งก็เป็นเส้นที่มีอยู่แล้วแต่เราขยายอีกเส้นหนึ่งให้มีปรมิมาณน้ําที่ที่ออกออกมากขึ้นนะครับและอีกเส้นหนึ่งก็ ทางพี่น้องก็ขอให้การจัดการน้ําก็คือเวลาระบายน้ําก็ให้ปริมาณให้ลดลงเพื่อไม่มีผลกระทบกับท่าเรือเดิมด้วยท่าเรือใหม่ด้วยตรงนี้แล้วก็ช่วยดำเนินการขุดลอกทําคันอะไรต่างๆนี้ครับให้น้ําอยู่ในระบบของคลองที่ไม่น่าจะเกินเ0้าสถึงหนึลูกบาทเมตรต่อวินาทีนะครับตรงนี้แล้วก็สามารถใช้เป็นถนน,นดําเนินการ สัญจรได้ด้วยขนส่งผลผลิตขนส่งปลาขนส่งอะไรได้ด้วยแล้วก็อีกบางส่วนนี่นะครับก็อาจจะต้องตั้งสถานีสูบน้ำนะครับเพื่อช่วยดูแลพี่น้องประชาชนที่อาจจะโดนน้ําท่วมขังจากน้ําฝนนะครับอาจจะช่วยสูบน้ําออกจากบ้านนะยทํา,ทาง่ายๆนี่ฮะลงลงในคลองระบายน้ําดีเก้านี้แล้วก็ระบายออกไปนะครับและชุมิานเราก็จะสร้างประตูน้ําอยู่ข้างบนด้วยนะครับเพื่อ ควบคุมน้ําำข้อนการจัดก,การน้ําใ,ในอนาคตนี่เราก็จะวางแผนนี้เป็นระบบแล้วก็ไม่ให้มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนให้ลดผลกระทบให้มากที่สุดถามว่าโครงการนี้จะเกิดได้เมื่อไหร่นะครับวันนี้เราทํากระบวนการมีส่วนร่วมควบคู่กับการทําผลทางคณิตศาสตร์นะครับก็คือค่อยๆค,คิดแจงนะครับก็ต้องทําไปเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้ข้อมูลที่ได้รับจากพี่น้องจุมาทานผมก็ก็ยังต้องคุยกับพี่น้องให้เข้าใจนะครับว่า เขตที่เราจะทำเนี่ยนะครับก้นกว้างสัก30เมตรเบ็ดเสร็จเนี่ยขอใช้พื้นที่ใหญ่เกินสัก40เมตรได้ไหมอะไรต่างนะครับในแต่ละจุดบางจุดอาจจะน้อยกว่านี้บางจุดอาจจะมากกว่านี้อะไรนะครับก็กําลังเจราจาอยู่ขอถ้าเป็นไปได้ก็ปี6 7 68ดอะไรประมาณนั้นนะครับโดยโดยประมาณนะครับที่จะมาดําเนินการนะครับแต่ดีดีเก้าในโชคดีก็เราได้ใช้ประโยชน์จากคลองแล้วดีเก้านะครับก็อาจจะเหลือแต่ทําให้มันสมบูรณ์เรื่องของ ที่่เป็็นนนนอยอ,อยยูชคครรรัับบกสิดหึงะและในกิจกรรมครั้งนี้ยังได้มีการประชุมสัมมนารับฟังความคิดเห็นของประชาชนประชุมปัดฉิบนิเทศโครงการจัดทำแบบจำลองคณิตศาสตร์นิเวศวิทยาทางทะเลและผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการบรรเทาอุทกภยัยลุ่มน้ำเพชรบุรีตอนล่างจังหวัดเพชรบุรีที่ห้องประชุมพริปรีองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี โดยได้รับเกียรติจากนายธรรมนูนศรีวัฒนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมและนายเฉลิมเกียรติของวิเชียนวัดรองอธิบดีกรมชลประทานได้ร่วมการประชุมปัดฉิมนิเทศโครงการนี้ข้าราชการเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้นำชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นประชาชนในพื้นที่ของระบายน้ำดี D 1 D9 ดีและดีสแและสื่อมวลชนเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้สำหรับการจัดประชุมในครั้งนี้เพื่อนำเสนอข้อมูลของโครงการที่จะเป็นการแก้ไขและช่วยบรรเทาอุทกภัยพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากลุ่มน้ำเพชรบุรีตอนล่างได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมทั้งมีแผนเพิ่มศักยภาพการระบายน้ำในพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้นและเพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่น ประชาชนได้รับฟังข้อมูลที่ได้จากการศึกษาและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบและประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการพร้อมตอบคำถามข้อซักถามเพื่อให้เกิดความชัดเจนและคลายประเด็นข้อสงสัยข้อกังวลต่างๆของประชาชนซึ่งหลังจากการประชุมในวันนี้จะนำผลการประชมุมและข้อมูลจากการรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะจากผู้เข้าร่วมประชมุมนำไปสู่การพัฒนาโครงการร่วมกันต่อไป วัตถุประสงค์หลักนี่เราช่วยอุทกภัยนะครับต้องน,นําเรียนตรงๆเลยนะครับเพราะว่าอุทกภัยเนี่ยเวลามันท่วมเนี่ยมันท่วมเส้นทางหลักสาย4หรือสี่หนึ่งท <McL aren> ี่เราเรียกลงใต้นี่มันน้ำมันท่วมถนนเส้นใหญ่ทั้งประเทศนี่ไม่สามารถสัญจรพี่น้องจากเชียงใหม่จะขนส่งลําไยลงใต้นะฮะลงโกล,ลกไปไม่ได้นะฮะมันปิดถนนถนนขาดนะครับไม่ใช่จะร้อนเฉพาะคนเมืองเพชรหรือคนกทมไม่ใช่นะครับอีสานจะส่งหนม ไปให้พี่น้องชาวจังหวัดตรังอันนี้นะฮะหรือจังหวัดตรังจะส่งหมูย่างตรังขึ้นไปเหนือก็ไปไม่ได้น,ะะน้ำมันท่วมนี่คือการแก้ปัญหาถ้าเป็นตัวเลขนี่มีประมาณ4ี่หมื่นกว่าครัวเรือนนะครับที่ที่โดนตรงนี้ไม่ไม่นับทั้งทั้งประเทศนะครับตรงนี้คือการบรรเทาอุทกภัยนะครับแก้ปัญหาร้อเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านี่ยังอาจจะยังไม่ใช่แต่ว่าบรรเทาอุทกภัยได้นี่ประโยชน์ที่จะได้รับในข้อที่1ประมาณ4ี่หมื่นถึงห้าหมื่นครัวเรือนนะครับตรงนี้ในในข้อที่2นี่นะครับ ประโยชน์ที่จะได้รับก็คือ,อเดิมมันมีพื้นที่ของชาวชะอำหรือบริเวณแถบนี้นะครับต่อเนื่องกันเนี่ยถ้าท่านผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่จะทำเขากำลังทำนากุ้งทำเบาะทำนาเกลือคือไม่มีน้ำจืดเราจะบอกไม่มีน้ำจืดมีน้ำเค็มเป็นน้ำก่อยนะครับมีแต่ปากองกลางมีแต่ต้นปาล์มก็คือไม่สามารถทำต้นไม้ทำด้านการเกษตรได้ จะแยกส่วนกับพี่น้องชาวเพชรบุรีที่รับน้ําจากเขื่อนแก่งกระจ่างหนึ่งเพชรอีประมาณ3ามแสนไร่เนี่ยได้น้ําจืดตรงนี้ตัวเลขจะขึ้นมาประมาณหมื่นกว่าไร่นะครับก็ถือว่าไม่น้อยนะครับน้ําที่ได้จะคลองระบายน้ํดีสิบแปดดีเก้าแล้วก็ดีหนึ่งเนี่ยสามเส้นหลักเนี่ยนะครับใ้พื้นที่การเสรียดเพิ่มประมาณหมื่นกว่าไร่ตรงนี้ก็จะช่วยได้ประการถัดมานะครับก็คือเรื่องของการรักษาระบบนิเวศนะครับน้ําเค็มที่จะเข้ามาลุกนะครับ น้ําเสียที่เกิดจากการทําประมงส่วนหนึ่งนะครับหรือน้ําที่จะเกิดจากการน้ําทิ้งอะไรนะครับตรงนี้เราจะสามารถบรรเทาได้ก็กลุ่มได้เพราะเรามีประตูน้ําที่กั้นไม่ให้น้ําเค็มลุกเข้ามาได้ก็จะข้างในก็จะเป็นน้าจืดตอนน้าจืดปั๊บเนี่ยสภาพดินก็จะเปลี่ยนไปนะครับก็สามารถทําการเกษตรได้ทาวิถีชีวิตของท่านก็มีคุณภาพชีวิตดีดดขึ้นถัดมาเรื่องของการขนส่งจราจรครับ เดิมท่านเห็นเลยนะครับไม่มีถนนแน่นอนเพราะเรายังไม่ได้ทําคันกันน้ําเรายังไม่ได้ทำคล,ลองวันนี้แต่ละเส้นคลองมีค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณความยาวนะครับแต่ละข้างนี่ประมาณทั้ง25กิโลเมตรแล้วอีกเส้นก็ประมาณ2ั้งกิโลเมตรเนี่ยทั้ง3เส้นเนี่ยก็จะมีถนนเรียบคันคลองนะครับท่านก็สามารถใช้เป็นการยราจรได้เหมือนคันคลองชมระทานเหมือนคันถนนทางหลวงชนบทเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่อีกส่วนหนึ่งที่จะพอมองเห็นได้ครับ และนี่ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่เมื่อแล้วเสร็จจะสามารถบรรเทาความเสียหายจากอุทกภัยของจังหวัดเพชรบุรีได้กว่า40,000ครัวเรือนลดความเสียหายของพื้นที่เกษตรกรรมได้กว่า12,000ไร่อีกทั้งช่วยรักษาระบบนิเวศบริเวณชายฝั่งช่วยผลักดันน้ำเข็มไม่ให้เข้ามาในพื้นที่ของเกษตรกรนอกจากนี้จะมีการสร้างถนนคันคลองเรียบคลองระบายน้ำทั้ง3พื้นที่ทั้งดี1ดี1 9และดี 18. ความยาว20 30กิโลเมตรช่วยทางด้านการคมนาคมและสร้างประโยชน์ที่ยั่งยืนให้กับชาวเพชรบุรีต่อไปค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีของกรมชลประทานที่รายการของเรานำมาฝากกันค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูกันอีกหนึ่งโครงการจากกรมพัฒนาที่ดินกันค่ะ